สวัสดีครับ ผมคนป่านะครับเห็นหลายๆคนเนี่ยเริ่มเบื่อเทนแล้วนะ ก็เดี๋ยวจัดคลิปอรัมให้แล้วกันครับ ซึ่งอรัมเนี่ยเหมือนจะเล่นง่ายนะ แต่ถ้าจับมั่วเนี่ยมันจะกลายเป็นตัวที่ไร้ค่าเลยนะครับ
Ten seconds remaining.
แล้วอรัมเนี่ยเอาจริงเป็นฮีโร่ที่ใช้เทคนิคเยอะมากนะครับ ถ้าใครเล่นเป็นชำนาญเนี่ย carry นี่ไมเกรนขึ้นเลยนะครับ <laughs> เพราะว่าจะกันใครไม่ได้เลยนะ อ่ะก็คลิปนี้เนี่ยผมจะสอนทุกเทคนิคของอรัมเลย ซึ่งผม pick อรัมมาเนี่ยในเกมนี้คือตอนแรกจะมาละมืออ้อยนะ แต่ว่าเขาหยิบฟอร์เรนเข้ามาอีกตัวหนึ่งมันก็จะกลายเป็นว่าทำให้เราเลือกจับได้ยากขึ้นไง อ่ะก็เดี๋ยวเรามาดูอรัมในคลิปนี้กันครับ เริ่มเลยครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอแนะนำวิธีการเติมเกมที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ เริ่มแรกกดที่หน้าโปรไฟล์ของเรา แล้วกดตรงรูปเฟืองเล็กๆ แล้วให้กดที่ Open ไอ ดี จากนั้นให้กดคัดลอกเราก็จะได้ ไอ ดี ที่ใช้เติมเกมนะครับ จากนั้นก็ทักแชทเพจ ยี่สิบสี่ by M พิมพ์คำว่า rov นะครับ จากนั้นก็วาง Open ไอ ดี แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยครับ หลังจากชำระเงินแล้วเนี่ยรอแป๊บนึงครับคูปองก็จะเข้าสู่ ไอ ดี ทันที ซึ่งเพจนี้เนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยและคุ้มมากเลยครับ หากใครกำลังมองหา ไอ ดี rov คุ้มๆ พร้อมเล่นรูนครบ skin ลายสวยๆ แนะนำเพจนี้เลยนะครับ แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้เนี่ยมีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนเลยนะครับ ที่นี่ก็จะมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม rov ราคาถูก ราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ สามสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถดูลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ
Welcome to Arena of Valor.
โอเคครับเกมเริ่มแล้วครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราก็อัดกันไว้ประมาณกลางเดือนมกราคมเลยนะครับเรียกได้ว่านานมากเลยนะ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงเอ่อยี่สิบกว่าดาวนะครับของในช่วงนั้นนะเรียกได้ว่าเป็นช่วงที่แรงดุเดือดมากเลยนะครับ ในส่วนของทางแฟนคอลัมน์เนี่ยก็จะตามเส้นนี้เลยนะครับ
พวกแกทั้งหมดคือเหยื่อของฉัน
แล้วก็ในส่วนของรูนครับก็จะตามหน้าจอนี้เลยครับ ในช่วงแรกเนี่ยเราก็พยายามมาเคลียร์ creep กลางนะครับ แล้วก็เดี๋ยวหาวิธีทำนะครับ ให้อรัมเลเวลสี่ไวที่สุดเท่าที่ทำได้นะ ซึ่งวิธีทำตรงนั้นเนี่ยเราจะเคลียร์ creep กลางก่อนนะครับ แล้วก็ไปถักป่านะ เลน carry ปล่อยไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปช่วยนะ เพราะว่าไม่มีประโยชน์ครับทำอะไรไม่ได้ และก็ในร่างสูงเนี่ย การเอาอรัมไปเวทป่านี่ค่อนข้างไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะครับ เพราะงั้นเนี่ยเราก็เลยเลือกที่จะมาเน้นเลเวลอย่างเดียวเลยนะ ซึ่งถ้าอรัมเนี่ยเลเวลสี่ช้านะครับ มันจะช้าตอนช่วงที่เอามังกรทีเนี้ยจะลำบากเพราะว่าทีมเราเนี่ยมันเหมือนไม่มีแทงไง มีอรัมเหมือนไม่มีอ่ะถ้าอรัมยังไม่สี่นะครับ
Enemies missing.
แล้วก็ผมค่อนข้างที่จะเลี้ยง mana นะครับ จะไม่ค่อยใช้ skill หนึ่งการคลิก creep สักเท่าไหร่นะ แล้วนี่เวเลนี่ฟังไว้มากเลยนะครับ <laughs> ผมไม่ tag ไม่ทันเลย แล้วก็ส่วนหนึ่งเพราะว่าเราเคลียร์ creep กลางช้าด้วยนะครับ ก็เลย tag ไม่ทันนะ แต่ถ้าเป็นไปได้นะครับ เคลียร์กลางเสร็จปุ๊บมา tag ป่าเลย จะได้เร่งเร็วขึ้นมานะครับ แล้วมาคุยกันต่อเรื่องการประหยัด mana นะครับ อย่างแรกที่เราประหยัด mana นะ เพราะว่าเราจะได้ skill สองไปต่อย carry เขาได้นะครับ เพราะว่าพอเรา skill สองปุ๊บเนี่ยเราต้องมาเสีย mana ไปกับการใช้ skill หนึ่งนะครับ เรียกได้ว่าอรัมเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นตัวนึงครับที่ใช้ mana ค่อนข้างเยอะเลย เพราะงั้นเนี่ยถ้าหากมันจำเป็นก็ไม่ต้องใช้ skill หนึ่งเคคีปนะครับ
ทุกอย่างมันช่าง
ตอนนี้เดี๋ยวรอรู้สี่นิดนึงครับ
แปลกไปหมด
เดี๋ยวคลิปการจะเข้า อ้าวทาร่ามาเฉย โอ้โห แล้วเราดักกันเพียบเลยครับ เรียบร้อยกันอย่างนี้ ทีมเขาเสียทาร่าไปครับ เดี๋ยวเปิดมังกรเลย เปิดมังกรช้านี่เดี๋ยว buff ฟ้าหายอีกนะครับ อันตราย แล้วเจอเราตรงนี้ครับ flicker จับเลยครับ ขาดนิดครับตรงนี้ โอ้โห เรียบร้อยครับ เอลสูยังตึง อ่ะการจับของเราแต่ละครั้งนะครับ อันนี้ต้องใช้วิธีการคำนวณค่อนข้างเยอะนะ อย่างแรกนะครับ จับเนี่ยต้องมีโอกาสปิดคิวนะ ถ้าจับแล้วปิดคิวไม่ได้ อันนี้ไม่ต้องจับนะครับ อย่างที่สองถ้าหากเข้าไปจับตัวเลือดเต็มเนี่ยต้องดูก่อนนะครับว่าทีมอีกทีมนึงเนี่ยจะต้องไม่มาซ้อนนะตะกี้นี้เนี่ยเราไปจับเราที่เลือดเต็มนะครับ เนื่องจากว่าทีมเขาเนี่ยเขาอยู่ทางเลนบนสามคนนะครับ เรียกได้ว่าถ้าจับปุ๊บเนี่ยโอกาสโดนซ้อนแทบไม่มีเลย ถ้าเราจับแล้วตายตามมันไม่คุ้มนะครับ เราต้องหาจังหวะในการเล่นดีๆนะ พยายามจับแล้วเอาตัวรอดออกมาให้ได้ด้วยนะครับ
พวกแกทั้งหมด คือเหยื่อของฉัน
และอย่างสุดท้ายครับคือการใช้ flicker นะครับ flicker เนี่ยพอ flick ปุ๊บต้องจับได้เลยนะครับ ถ้า flick ปุ๊บแล้วต้องเดินต่ออันนี้ใช้ไม่ได้นะ เพราะว่ามันอาจจะทำให้คิวเนี่ยสามารถใช้ flicker หนีทันนะครับ ซึ่งพอถ้าเขาหนีได้หรือว่าใช้ skill หนีออกไปได้เนี่ยมันกลายเป็นว่าอรัมนี่เดินแหลมเกินไปนะครับ และสุดท้ายปุ๊บก็กลายเป็นว่าแทนที่จะได้จับกลับกลายเป็นเสีย kill ให้ฝ่ายตรงข้ามนะครับ เพราะงั้น flick ทีหนึ่งเอาให้ถึงระยะที่จับได้เลยนะครับ
ปลดปล่อยสัตว์ร้าย
ในช่วงต้นเกมเนี่ยจับใครก็ได้นะครับ ตัวไหนจับแล้วฆ่าเขาได้อันนี้จับไปเลย <laughs> นะครับ แต่ก็ไปไม่ได้อย่าไปจับแทนนะครับ เพราะต้นเกมเนี่ยเอ่อพวก carry พวก mage เนี่ย จับไปปุ๊บก็ปิดคิวพวกแทงพวกอะไรพวกนี้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าหากเลือดเขาเหลือน้อยนะครับ แล้วทีมเราสามารถปิดคิวได้เนี่ย อันนี้ก็จับได้เลยนะ ก็ดูตามสถานการณ์กันไปนะครับ แต่ว่าช่วงแรกเนี่ยช่วงต้นเกมเนี่ยก็พยายามจับแล้วได้คิวนะครับ แล้วก็เล่นอรัมเนี่ยพยายามที่จะเลี้ยงเลือดเอาไว้นะครับ อย่าให้ไปโดนตอดมากเกินไปนะครับ
ทุกอย่างมันช่าง
เอาง่ายๆเล่นอรัมอ่ะอย่าเดินแหลมนะครับ แค่นั้นเอง ไปเดินแหลมมากเจอเขาตอดมานี่พอเลือดเหลือน้อยปุ๊บเล่นต่อไม่ได้นะครับ จับปุ๊บก็ตายเองอะไรมานี้นะ แล้วตอนนี้ mage เราอยู่ใกล้นะครับหรือจับเลย แล้วก็เรื่องของการจับนะครับ เราสามารถเล็งเป้าหมายได้ด้วยนะ ตรงนี้ให้ดูตัวเลนไว้นะครับ เวลาเรากด ulti ค้างไว้นะครับ มันจะมีเสาสีแดงขึ้นมานะครับ เราก็เลือกว่าเราจะจับตัวไหนนะ พอเราเลือกไปที่ตัวเลนปุ๊บเนี่ย เราก็กดปล่อยแค่นั้นเองนะครับ มันก็จับให้เรานะ
ไม่มีอะไร
พยายามอย่ากดจับ auto นะครับ ไม่งั้นบางทีมันจะมั่วนะ ซึ่งอรัมเนี่ยถ้า ulti พลาดปุ๊บเนี่ยงานงอกเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นตัวที่เหมือนจะเล่นง่ายแต่ก็ไม่ง่ายนะ เพราะว่าถ้า ulti พลาดทีนี่คือจบเพเลยนะครับ
ขอแรงหน่อย
และนี่ตะกี้เราเข้าไปใกล้ปุ๊บนี่ทาร่ากดซับโล่เลยนะครับ สงสัยกลัวโดนเราผู้จับนะครับ แล้วก็ตอนนี้ทางด้าน offlane ฟอร์เรนตึงมากนะครับ ล้ำยับเลย เพราะงั้นเดี๋ยวเราต้องขยับเลนมาช่วยกันนิดนึงครับ
ของฉัน
แล้วก็เกมนี้เนี่ยเป็นเกมช่วงแรกๆเลยนะครับ ที่ผมเจอกับเอ่อพี่รถไฟนะครับ พี่ตอนนี้เขามาช่วยผมทำคลิปอะนะ จริงๆไม่เชิงว่าช่วยหรอกครับ เพราะว่ากดโซโล่ตอนนี้หาห้องไม่เจอละต้องกดประมาณสองคนนะครับ ถึงจะหาห้องง่ายนะ ตอนอย่างวันเนี้ย วันเนี้ยวันที่เอ่อ
ฉันดูแลตัวเองได้
หนึ่ง กุมภานะครับ ผมหาห้องมาสิบนาทีอ่ะ โคต <laughs> รนานเลยกดโซโล่
Keep an eye on Abyssal Dragon.
ตอนนี้ดาวปัจจุบันก็อยู่ที่หกสิบหกดาวแล้วนะครับขาดอีกสิบกว่าดาวน่าจะติดกอแล้ว และก็ในส่วนของเกมนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าทางผมเนี่ยค่อนข้างที่จะเฝ้าเลน carry นิดนึงนะครับ เพราะว่าทีมเขามีอ้อยนะ แล้วก็มีทาร่าด้วยนะครับ
แปลก
ซึ่งถ้าหากเรา ไม่อยู่คอยคุม carry เนี่ย อ้อยเขาเข้ามาแล้วทาร่าแทงป้อมต่อเอลสูไม่รอดนะครับ ส่วนทาร่าก็เหมือนกันทาร่าก็ไม่กล้าที่จะทิ้งอ่า carry ไปนะครับ เพราะว่าถ้าหากทาร่าไม่อยู่เนี่ยผมได้ป้อมแน่ แล้วก็ตอนนี้อ้อยอยู่ทางซ้ายนะครับรอจังหวะอยู่นะ ulti ออกแล้วนะครับตรงนี้ เดี๋ยวหาจังหวะเล่นเลยนะครับ โหไปแล้วอย่างตึงเกินเข้าไปครับจับเอานี้ครับโอ้โหแล้วก็เรียบร้อยครับ
Lane tower is
อันนี้ถ้าหากเรายังไม่จับเนี่ยอ้อยเขาก็ไม่กล้าเข้าสุดนะครับ แล้วพออ้อยจากไฟแล้วเนี่ยอันนี้ก็บุกเข้าไปได้เลยประมาณนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของการจับคาป้อมนะครับจับคาป้อมเนี่ยก็พยายามจับแค่ขอบพอนะไม่ใช่ว่าเราไปจับกลางป้อมเลยนะครับอันนี้ไม่ดีนะเพราะว่าเราจะออกไม่ได้นะครับ อารามเนี่ยชอบโดดเข้าไปจับคาป้อมเขานะครับฆ่าเขาได้นะเพราะว่าป้อมช่วยยิงใช่ป่ะแต่สุดท้ายปุ๊บอารามออกไม่ได้นะครับตายคาป้อมตามไป <laughs> ประมาณนั้นนะครับ วันเดอร์นี่โดนฟอร์เรนลำยับเลยนะครับ นี่ทีนี้การนอกผมต้องเลือกสองเป้าแล้วว่าจับอ้อยหรือจับฟอร์เรนนะลำบากแล้วนะครับตอนนี้ ทีมเขาที่สกอร์เริ่มไล่มานะแปดต่อหกนะครับ
ไม่มีอะไรมารั้งฉันได้หรอก
ตอนนี้ก็หกทีกว่าแล้วนะครับ ตอนนี้ทีมเราสกอร์นำนะแต่ว่าเงินตามอยู่พันหกเลยนะครับ เดี๋ยวเคลียร์กลางก่อนครับตอนนี้ ทีมเราตอนนี้มีเอลสูที่รวยนะครับเอลสูนี่เงิน สี่พันแปดร้อย นะแล้วก็รวยอันดับสองคือ เดน่านะครับการเงินอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย นะครับเรียกได้ว่าเงินต่างกันพันหนึ่งเลยนะระหว่าง mage และ carry นะครับ โอ้โดน stun ครับตรงนี้ ตรงนี้ต้องรีบจับเลยนะครับ เขาจะได้ชะงัก skill ไว้หน่อย แล้วพอมี fighter อยู่ใกล้ๆถึงสามตอนนี้คือแบบเลือดอารามนี่เขาเต้นหนักแขนนะ <laughs> เด้งปุ๊บปุ๊บเลยนะ ตอนนี้ทีมเขาอ้อยกับฟอร์เรนรวยนะครับแต่ว่ารวยสุดคืออ้อยนะเพราะงั้นเราก็เลยเลือกที่จะจับอ้อยนะครับเรียกได้ว่าคนไหนรวยสุดก็จับตอนนั้นนะ
แปลกไปหมด
แต่คือเป้าหมายหลักของเราเนี่ยก็ยังเป็นสองตัวนี้อยู่นะครับส่วนพวก carry mage อันนี้ให้ทีมเราจัดการนะถ้าทีมเราจัดการ carry mage ไม่ได้อันนี้ก็เรียบร้อย <laughs> ประมาณนั้นนะครับ อ้อยนี่มา โหนเช็คนะครับ cooldown ติดของอรัมนี่มันนานไปหน่อยนะ น่าจะแบบลดลงมาอีกสักห้าวินะกำลังดีเลยนะครับ เพราะตัวมันมันมีดีแค่จับจริงๆนะ <laughs> แล้วตะกี้อ้อยเลื่อนลดลงไปหน่อยนะครับ เพราะงั้นตรงนี้ไม่ต้องกังวลเรื่องของอ้อยมากนะก็จับทาร่าเลยนะครับ แต่ว่านี่เราเสีย ulti ไปสองคนแล้วเนี่ย ผมกับทางวันเดอร์นะครับ วันเดอร์ยังรอดมาได้ครับโอ้ตัวเวเลส พอเลยตามต่อแล้ว เดี๋ยวไปช่วยนิดนึงครับประคองไว้ครับเปิด map ก็ยังดี โอ้ฟอร์เรนเรียบร้อยเลยสุ โอ้ฟอร์เรนฟอร์เคป เฮ้ยดอกพลาดแล้ว เดี๋ยวล่อเข้ามาในป้อมนิดนึงครับ เออได้ไหม โอ้โห วันเดอร์ตามทีนิดเดียว วันเดอร์บอกไม่มี ulti โหฟอร์เรนรับโซนอีกโอ้โหเกือบแตก เรียวมาต่อแล้วมันนี้ โอ้โหกว่าจะเอาลง อารามที่ไม่มี ulti นี่บอกเลยว่าฟอร์เรนนี่ลำยับเลยนะครับเพราะงั้นระวังด้วยนะ แต่ผมก็ยังมองว่าเกมนี้เนี่ยอ่าอ้อยยังเป็นปัญหาอันหนึ่งอยู่นะครับ แล้วทาร่านี่เขามีทั้งฮิวแล้วก็ซับโลนะครับ ทำเอาเล่นยากเอาเรื่องนะ
ไม่มีอะไรมารั้งฉันได้หรอก
จริงๆทาร่านี่มันเอามาแก้ทางอรัมได้นะแต่ว่าถ้าหากอรัมไม่จับมั่วเนี่ยมีความแม่นยำในการจับก็ไม่มีปัญหาสักเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้โซนบ่อเดียวนะครับ <laughs> ฟอร์เรนก้าเข้า <laughs> อันนี้นี่รอให้เขาเข้ามาในบ่อ dark เลยนะครับถ้าเขาเข้ามานี่ carry ยิงฟรีสปอร์ตเลยนะครับ <laughs> และอรัมไม่ต้องค้ำสูงมากนะครับเล่นอยู่ใกล้ๆ carry ไว้นะ ทีมจะเล่นง่ายกว่านะครับยกเว้นบางดาบอะบางดาบที่เขา poke ไกลๆเก่งๆอันนี้ต้องอาจจะขึ้นสูงนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าหากตัวที่เขาไหลมาชิดตัวอย่างอ้อยอย่างฟอร์เรนเงี้ยอันนี้ยืนชิดตัวเลยนะครับเพราะ mage ทีมเขาก็ poke skill ไม่ได้ไงเขาเป็นตัวเลนไงระยะ skill มันใกล้อยู่แล้ว
Your team has destroyed a tower.
เรียนนี่แรงเอาเรื่องเลยนะครับ ทีมเขารอทาร่าเปิดครับ แต่ถ้าหากเราจับไม่พลาดเนี่ยเขาก็ตัดสินใจเข้าลำบากนะครับ ทาร่านี่พอโดนแพ็คสี่เนี่ยโอ้โหทาร่าทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ อ้อยมาครับ <laughs> อ้อยนี่ก็กลัวนะกลายว่าเข้ามาปุ๊บก็ต้องรีบ ulti ออกเดียวเลยนะครับ แล้วพออ้อย ulti แล้วเนี่ยก็จับฟอร์เรนได้อย่างสบายเลยนะครับ แต่ว่าปิดคิวไม่ได้ครับทำเป็นเล่น ulti พลาดครับแล้วกลายเป็นจังหวะให้อ้อยเข้ามาสวนครับโอ้โหเรียบร้อยเลยตายไปสองเลยครับตรงนี้ อ่ะตรงนี้ถอยก่อนครับเลือดน้อยครับ เล่นอรัมอย่าไปเล่นตอนอรัมเลือดเหลือน้อยครับมัน <laughs> มันจับใครเขาไม่ได้เขาไม่กลัวนะ
ปลดปล่อยสัตว์ร้าย
อรัมจะค่อนข้างไม่ชอบดาฟที่มันต่อเก่งๆนะครับ อย่างเช่นเจอแอนเนต อ่าเจอ ยูเออะไรพวกนี้นะครับอรัมไม่ชอบนะ โอ้มองไม่ทันครับตรงนี้ เอาอยู่ทางซ้ายครับคลิปเข้าด้วย
พวกแกทั้งหมดคือเหยื่อของ
ตอนนี้เนี่ยถ้าหากไม่มีเดน่านี่อ่าผมไม่กล้าจับเลยนะถ้าตัวมันเลือดเต็มนะพวก fighter เลือดเต็มเนี่ยจับไม่ได้เลยนะครับจับปุ๊บก็เอาเขาไม่ลงนะ แล้วอ้อยอยู่ทางซ้ายครับ เดี๋ยวดักกันนิดนึงครับตรงนี้ เดี๋ยวสุดเดินมาครับโอ้โหอ้อยสวิงมาตรงนี้ครับแล้วเจ้าเข้าไปครับโอ้โหแล้วก็เรียบร้อยครับ แล้วฟาเรนมาต่อครับแต่ว่า ulti พลาดครับ โอ้โหเรียบร้อยเลยฟาเรน คาร่ามาต่อครับตรงนี้ เสียขบวนครับ โอ้โหเรียบร้อยเลยอย่างนี้ คาร่านี่หยิบมาไม่ชนะใครเลยเนี่ย <laughs> แล้วก็เวลาเจอกับตัวพิวๆนะครับอย่างอ้อยนาคอสแพนด้าพวกนี้เนี่ย ถ้าเราไปวิ่งไล่เขาอะไล่ไม่จนนะครับก็ต้องใช้กันดักเอานิดนึงนะครับเพราะงั้นเล่นอรัมเนี่ยก็พยายามอย่าเผยตัวมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจับสุดท้ายแล้วกันครับเอ้าเฮ้ยทำไมมันขึ้นอมตะโอ้โหเกือบแตกผม เราไม่กด skill สองไปบล็อกเอ่อ stun ของลิเลียนะครับก็เลยกลายว่าเป็นอมตะช่วงขนาดนึงนะแล้วพอผมเข้าไปจับปุ๊บเนี่ย เออ damage ไม่ขึ้นนะครับโอ้เกือบแตก แล้วก็ถ้าหากเราเข้าไปจับในบ่อน้ำนะครับการันตีหนึ่งศพนะครับอาจจะเป็นศพที่สองด้วยนะครับก็คือเป็นเราแล้วก็เป็นเขานะครับเรียกได้ว่าลงบ่อปุ๊บตายคู่ <laughs> ประมาณนั้นนะครับเกมนี้ก็เป็นเกมใน rank เอ่อยี่สิบสี่ดาวนะครับก็ประมาณเอ่อช่วงช่วงกลางเดือนมกราคมเลยนะครับเรียกได้ว่าผ่านมานานมากแล้ว เอล พี ก็เป็นของเราครับเกมนี้ครับโซนได้ค่อนข้างดีเลย เล่นเอาทั้งอ้อยเขาเข้ามาจ่าย damage ลำบากมากเลยนะครับ แต่ว่าเขาก็ยังหาจังหวะในการจ่าย damage ได้นะครับ มีช่องนิดเดียวนี่คือเขาเข้ามาเอาเลยนะไม่ธรรมดาเลยนะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow!